โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีผมฟุกนะครับจากช่อง FLUKE MP แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ronin the Last Samurai ใน EP ที่ 4 แล้วนะครับผม ก็ผมได้หยกครบ 3,000 แล้วนั่นเอง ซึ่งก็ไวกว่าที่คาดไว้นะครับ ประมาณไม่กี่วันนะครับ ไม่กี่วัน ไม่ถึงอาทิตย์มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้แล้วนะครับ quest มันได้เยอะมากนะครับผม มันก็ได้เร็วมากๆเลยนะครับ ได้เร็วกว่าที่คาดไว้มากๆครับ แต่ก็ดีแหละนะ มา แล้วก็มาซื้อโทโมเอะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็ไปลองเล่นมาแล้ว แล้วก็ ก็โอเคนะครับ โทโมเอะ ก็ถือว่าเล่นดีพอสมควรอยู่นะ ก็ผมสามารถอัพดาบให้เป็นสีฟ้าได้ด้วยนะครับ ก็อัพไปเลย แล้วก็ใส่ไป ก็สัตว์เลี้ยงเอาเป็นอันนี้นะครับ ความเสียหายคิดเข้า แต่อัตราคิดเข้าผมมันน้อยมากเลย 15% แต่ก็น่าจะได้อยู่ละมั้ง <laughs> ได้แหละ โอเค อัพไปเลยนะฮะ อันนี้ต้องอัพแยกจากอัพแยกกับไอตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าต้องใช้ของเยอะเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็เก็บวัตถุดิบอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออัพไอ้พวกนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนผมอัพเสร็จเลย โอเค อัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเราก็ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนตามตัวละครด้วยเหรอ โอเคเลย ต้องเคลียร์ใหม่ What? ไป ลองไปต่อสู้กันนะครับ เขาให้เราเคลียร์ใหม่เลย <laughs> โอ้โห 1 2 3 4 5 ทุบ โอ้ ฟันเร็วนะครับ ฟันเร็วกว่าที่เขาให้ทดลองนะ ผมรู้สึกแบบนั้น ปึ้ม โอเค 1 2 3 4 โอ้ ฟันเร็วมาก เอาพลังโจมตีนะครับ ป้องกันหนึ่งโอ้โห ทีเดียวเลย น่าจะเพราะเป็นด่านที่หนึ่งด้วยนะครับ มอนก็เลยเลือดน้อย แต่ก็ดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว จะได้เคลียร์ไวๆนะครับ ไม่ เมื่อกี้เตะเสยคางหรือเปล่า ดูไม่ทันนะฮะ เร็วมาก หนึ่ง สอง ใช่ เป็นการเตะเสย เตะเสย น่าจะใช่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ปั่นเลย อย่างเร็ว ครั้งสุดท้ายน่าจะต้องแคนเซิลนะครับ มันโจมตีช้านะ เอานี้แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ไม่โดนด้วยนะครับ รู้สึกว่า hitbox มันจะแคบเนาะ เพราะงั้นคนคงต้องแคนเซิลนะฮะ สอง สาม สี่ ก็แคนเซิล ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะฮะ แล้วก็แคนเซิล ครั้งที่ห้า แล้วผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับ ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย แล้วก็มาอัดคลิปเลย เป็นอะไรที่ hardcore มาก อัดคลิปตอนเพิ่งตื่นเนี่ย เป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วนะครับ อยากอัดคลิปตอนไหนแม่งอัดเลย แบบมีคอนเทนต์นะ ก็อัดเลยนะฮะ มีคอนเทนต์อะ <laughs> เดี๋ยวลืมนะครับ โอเค เอาอันนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะลืมอ่านนะครับ <laughs> ไออันดอกไม้อะ จบเลย น่อยทีเดียวหาย อย่างแรง หนึ่ง สอง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ข้อถอดเลย เดี๋ยวต้องไปลองไอ้ธนูด้วยนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหนกันเชียว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ป้องกันไม่ทัน ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตีแบบ โคตรแรงแล้วโคตรเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ป้องกัน ปึ๊บ ปึ๊บ คี 3,000 เลยครับ แรงมากนะ น่าจะเพราะเราใส่นี่ของ เพิ่ม damage คีมาเยอะ ไม่ อาวุธเขาเป็น ทวนหรือเปล่า เขาเรียกว่าทวนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คล้ายๆหอกนะ แต่หอกมัน <laughs> หอกมันไม่น่ามาตีแบบนี้ 3 4 โห มันปั่นแบบ เหมือนแบบโจมตีเร็วมากนะครับ เวลามันหมุนเนี่ย เหมือนแบบ ยังไง มันทำให้เรารู้สึกว่าอาวุธมันโจมตีเร็วนะ เนี่ยมันหมุน แต่ก็โจมตีเร็วจริงๆแหละ นี่ โอ้โห ดูแบบพลิ้วไหวดังสายน้ำเลยนี่ S S S สวนกลับแบบรวดเร็ว เนี่ย เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลเวล 10 เดี๋ยวเจอบอสลองเปิด ulti ดูนะครับ โห คี 4,000 เลยทีเดียวเชียว แรงมาก มาแล้วเปิด skill เป็นยังไงกันนะ โอ้ โอ้โห เร็วมาก <laughs> โคตรรัวเลย โคตรโหด โคตรอันตรายแม่สาวคนนี้ อาวุธของแม่นางนั้นช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก โอ้ ได้ของมาอัพด้วย ถือว่าดีนะครับ เคลียร์ด่านที่1แบบ easy เลย ก็รับของมาด้วย เล่นการบุกโจมตี อันนี้ผมค่อยเล่นแล้วกันนะครับผม ก็มาปลุก พลังของ ชิป โอเค ก็ขาดอีกอันนึงจะรวมได้ แต่ละอันขาดแบบยิบย่อยมากเลยผม เดี๋ยวค่อยหามาอัพนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้พวกนี้ ก็ไปลองใช้ธนูกันนะครับที่ด่านที่2 Let's go แล้วก็ สร้างความเสียหายกับบนถ้า อันนี้ละกันนะครับ ดูกัน หนึ่ง สอง โอ้ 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 โหดนะครับเนี่ย ธนู easy เลย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ว้าว แรงมากครับ ครั้งที่ 4 นี่เป็นการระเบิดนะ สุดจัด สุดจัด น่าจะเคลียร์ด่านแบบ easy เลยนะครับ อันนี้ ป้องกัน 1 2 ป้องกัน โอ้ โจมตีสวนกลับไม่ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่าธนูมันมีหรือเปล่าโจมตีสวนกลับ เราต้องลองดูนะครับ 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 4 นี้ถอยหลังด้วยนะครับ โอ้ย มอนติดสตันด้วยเออ ดีนะครับเนี่ย โคตรดีเลย มันติดสตันหรือมันป้องกันอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าตีแล้วติดสตันนี่อันนี้ดีมากครับ เฮ้ย โจมตีสวนกลับได้ด้วย มันน่าจะติดสตันนะครับอันนี้ แล้วก็โจมตีไกลด้วย ไกลมากครับ ถือว่าสุดจริงนะครับ อันนี้เคลียร์มอนได้ไวมาก มอนตีไกลๆนี้ไม่ต้องห่วงเลย ถือว่าเจ๋งนะครับ 1 2 ปึ้ง โห เป็นหมู่ด้วย อุปทานหมู่เลยทีเดียวเชียว ปึ๊บ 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 โอ้โห easy นะครับ ตรงนี้ผมน่าจะเลือกไอ้ธนูสีฟ้ามาจากรางวัล login วันที่ 7 นะ เอ้ย ลืมไป ไอ้ถ้ามันโจมตีนะผมต้องกดโจมตีสวนนะฮะ ลืมไปกดป้องกันเฉยเลย 1 2 3 4 5 1 2 3 300 ครั้งที่ 5 นี่ 892 นะ แรงมากนะครับ ก็เอาพลังชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับ พลังชีวิตเรา 2,500 ละ 1 2 3 4 5 1 2 3 โอ้ อันนี้ถอยหลังด้วยนะครับ เหมือนมันจะหลบนะ ปึ๊บ โอเค ก็เอาอัตราคิดเข้าแล้วกันนะครับผม อันนี้น่าจะเน้น damage ไปเลยนะครับ ไอ้ธนูเนี่ย ส่วนกับ 2 3 โอ้ย 1 3 4 เอ้า ไม่โยนตีครั้งที่ 5 ส่วนกลับ ทำไมเมื่อกี้ไม่โจมตีครั้งที่ 5 ล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็โจมตีนี่ ทำไมเมื่อกี้มันยึกยักยึกยักอะ งงครับ งง ฟุกงง <laughs> ป้องกัน สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ โอเค ครั้งที่5นี่แรงมากนะครับ เหมือนจะเพิ่ม damage มาประมาณ 2 ไม่ก็3เท่าเลยอะ เยอะมากครับ เยอะมาก ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็โจมตีเร็วด้วยนะ โอ้ แต่หมาโจมตีเร็วกว่า <laughs> หมาโจมตีเร็วมาก ปึ๊บ คี 2001 เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค 4ครั้งก็ตายแล้ว หนึ่ง สอง สาม ป้องกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โจมตีไม่โดนละสิ ห้า นี่ สี่ ป้องกันก่อนนะ โจมตีต่อไม่ได้ ไม่เป็นไร อันนี้น่าจะไป ตบบอสได้แบบชิวๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ไม่ได้นะครับ ต้องหันมาป้องกันก่อน ชึบ ชึบ สวนกลับนี่แน่ แล้วทำไมไม่โจมตี ธนูหมดอ่ะ อุ้ย สี่ ห้า โห ติดป้องกันนะครับ สี่ ห้า ติดป้องกันนี่โจมตีไม่เข้าเลย โห เกือบแหละ ผมคงต้องเน้น damage กระบวนถ้าให้มอนมันล้มแล้วล่ะ ถ้ามันป้องกันที่ทีแบบนี้นะ แล้วก็เราเก็บ ulti ไว้ใช้กับบอสครับ อุ้ย สี่ ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนครั้งที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย มันจะ stun ศัตรูนะครับ เดี๋ยวผมลองโจมตีแค่3ครั้งดูนะ แบบโจมตี3ครั้งแล้วก็ cancel ครับ แล้วก็โจมตีใหม่ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ สวนกลับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ดีแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเคเลย ไม่ต้องโจมตีครบ5ครั้งก็ได้ 1 2 3 1 2 3 โอเค เกือบตาย <laughs> เกือบตาย แต่ยังไม่ตายยังรอดอยู่ ดวงยังดีอยู่ 1 2 3 4 5 รีบกำจัดเร็วๆดีกว่านะ 4 5 2 3 4 5 อุ้ยลืมไปต้องกดโจมตีสวนกลับ ลืมอีกแล้ว นั่นแหละฮะ ข้อเสียของการเพิ่งตื่นแล้วมาอัดคลิป มันจะลืมอะไรแบบนี้ <laughs> แบบลืมง่ายๆเลย ก็กดใช้ทักษะไป 1 2 3 4 5 6 โห 4 5 นี่สวนกลับ 2 3 4 5 เรียบร้อย easy อันติเป็นการแบบเรียกสายฟ้ารัวๆนะครับ สุดยอดโคตรเท่เลยนะ แบบโดนทั้งหมับเลย แล้วก็ได้ของมาอัปเกรดด้วยนะ อะไรครับเนี่ย อ้าว แล้วเขาเพิ่งมาสอนเรา วัด ช่างมันแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็มาปลุกพลังของเราดีกว่านะครับ แล้วก็ได้ระดับสีฟ้ามาอีกอันหนึ่งแล้ว ชึบ เอาไป นี่ ของสีฟ้าเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็เอานางิตะแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเล่นมันกว่า ใช่ รู้สึกว่าเล่นมันกว่านะครับ แต่ว่าธนูนี่เน้นแบบเคลียร์เร็วเนาะ โอ้โห พวกนี้ผมค่อยมาอัพแล้วกันนะครับผม ก็มารับของกัน ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องไปเล่นอันนี้ก่อนนะฮะ โอเค งั้นผมจะบุกโจมตีเอาไว้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หลังจากที่ผมเอาไอ้ตัวนี้นะครับ เคลียร์ด่าน4ได้เนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.